การแถลงข่าวครั้งสุดท้าย มีการโจมตีผมในทุกๆเรื่อง ผมจะทำให้คุณเห็น คนอย่างผมเนี่ย ไม่สิ้นไม้สิ้นไรไม่ต่อ ในมือของผมเนี่ย คือโฉนดที่ดิน จำนวนหนึ่งหมื่นล้าน ฟังไม่ผิดครับ ทั้งหมดคือสิบสามไร่ ใจกลางสุขุมวิท โฉนดทั้งหมดอยู่ในมือผมแล้ว ผมไม่ได้ติดหนี้แบงค์ โฉนดผมเก็บไว้ เพื่อจะอวดความร่ำรวยของผม โฉนดแปลงนี้ คือต้นเหตุ ที่ใครต่อใคร ผมจะให้คุณดู โฉนดแปลงนี้คือ ให้ดูตรงนี้ครับ เด็กชายเศรษฐาทวีสิน ท้ายสุดโฉนดแปลงนี้ ตกเป็นของผม ถามว่ามันไปเกี่ยวข้องอะไร ที่ดินแปลงดังกล่าว เป็นที่ดินบ้านดั้งเดิมของนายเศรษฐา เมื่อถูกแบงค์ยึดแบงค์นำมาขายผมผมซื้อเอาไว้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทั้งหมดมีเก้าโฉนด นายเศรษฐาพยายามที่จะขอซื้อผมคืน แต่ผมบอกว่าผมไม่ได้ขาย ทำไปทำมาก็พลอยโกรธผมไปด้วย อันนี้ผมเกริ่นเป็นเกร็ดเพราะผมไม่อยากจะลงดีเทลแต่ว่าเพื่อให้คุณเห็นว่า คนอย่างผมนั้น กับนายสนธิมันคนละชั้นกัน